นี่ครับเป็นปุ่มแท้นะครับเป็นทำปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับนี่ครับเบิกมาก็เสียบปลั๊กใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเสียบตรงรุ่นนะครับ เข้าช่องพอดีเป๊ะนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับส่งงานชุด Keyless พุชสตาร์ทครับ Isuzu Mu-x Active ครับตัวเริ่มต้นนะครับวันนี้แล้วก็ติดตั้งชุดกล่องพับกระจกออโต้ชุดใหญ่ครับจะเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อม กระจกออโต้4 บานนะครับส่วนตัวนี้เลือกใช้เป็นปุ่มแท้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในรถกันนะครับ เป็นปุ่มแท้เป็นยังไงนะครับ นี่ครับเป็นปุ่มแท้นะครับเป็นทำปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับนี่ครับเบิกมาก็เสียบปลั๊กใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเสียบตรงรุ่นนะครับ เข้าช่องพอดีเป๊ะนะครับ นี่นะครับ โอเค กด on 1ครับ on 2ครับ นี่นะครับ สตาร์ทรถครับเหยียบเบรกครับสตาร์ทครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ดับเครื่องครับเหยียบเบรกครับกดดับเครื่องครับ นี่ครับเป็นปุ่มแท้นะครับใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ โอเคคันนี้จะมีกล่องพับกระจกออโต้4 บานครับ กระจกออโต้4 บานก็คือกดฝั่งเดียวครับเป็นออโต้นะครับนี่ครับ เป็นออโต้ครับฝั่งซ้ายครับออโต้นะครับ บานหลังครับ อันนี้หลังขวานะครับเป็นออโต้นะครับ ก็กดทีเดียวขึ้นครับออโต้เหมือนกันครับ เป็นออโต้ครับ ในบานซ้ายนะกดทีเดียวครับเป็นออโต้ครับ นี่ครับ เครื่องเป็นออโต้นะครับ โอเคกันนี้ครับเรียบร้อยแล้ว เหยียบเบรกดับเครื่องครับ นี่ครับวันนี้โอเคแล้วก็อันนี้จะมี สตาร์ทนอกรถได้ด้วยนะครับ โอเคครับสตาร์ทนอกรถครับอันนี้จะเป็นเปลี่ยนแผงคอด้วยนะครับนี่ครับจะมีไม่มีรูปิดนะครับเป็นเสียบตรงรุ่นนะครับ อันนี้ โอเค สตาร์ทนอกรถนะครับคันนี้ กดล็อกรถครับเนี่ยกระจกพับแล้วนะครับ กดปุ่มด้านบนค้างไว้นะครับ เนี่ยรถทำการสตาร์ทนะครับเสร็จเรียบร้อยรถยังล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ กดดับเครื่องด้วยรีโมทครับ นี่ครับผม กดปลดล็อกครับ โอเคกระจกออโต้4 บานนะครับกด เพื่อระบายอากาศนะครับกดล็อกครับ กดล็อกครับ กดล็อกครับกระจกลงมานะครับนี่นะครับเพื่อระบายอากาศนะครับสังเกตง่ายๆนี่ครับ กระจกระบายอากาศนะครับผม จากกระจกขึ้นเหมือนเดิมครับกดล็อกครับหนึ่งทีครับ แล้วกระจกขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับผมโอเค จากกระจกลง4 บานครับกดปลดล็อกครับ กดล็อกครับ กดล็อกครับ นี่ครับ จะเอาขึ้นเหมือนเดิมครับ กดล็อกครับ กระจกหน้าพับนะครับ กดล็อกซ้ำหนึ่งทีครับ กระจกหลังขึ้นครับ เนี่ยคู่หลังขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคู่หน้าขึ้นนะครับ โอเค ส่วนด้านหลังรถนะครับ คันนี้จะทำเป็นท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กดปลดล็อก3ครั้งครับ1ครับ2ครับ3ครับ ท้ายไฟฟ้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค จะปิดท้ายไฟฟ้าด้วยรีโมทครับ กดล็อกกดปลดล็อก3ครั้งเหมือนเดิมครับ1ครับ2ครับ3ครับ ท้ายปิดเหมือนเดิมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุด Keyless พุสสตาร์ทครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ